สวัสดีครับ วันนี้นะฮะเราจะมาทำเมนูพิเศษ นะครับ คือ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นนะครับ เนื้อวัวนะครับ วันนี้เราจะใช้ เนื้อสามชั้นนะครับ จะ นำเสนอในแง่ที่ว่า ทำยังไงก๋วยเตี๋ยวที่เราทำเองที่บ้านนะครับ มันจะอร่อยกว่าที่ร้านดังๆนะครับ มันไม่ยากเลยนะครับ เราทำได้จริงๆนะครับ เดี๋ยวจะลองดูนะครับ เริ่มจากใส่น้ำเข้าไปนะครับ นี่ครับนี่ ขวด 1.5 ลิตรนะครับ ลองใส่เข้าไป ขั้นแรกเนี่ย นะครับ ครับแป๊บนึงนะครับ เนี่ยครับ เราใส่ไป3 ลิตรเลยนะครับ ตอนแรกเนี่ยหม้อใหญ่นิดนึงนะครับหม้อไซส์นี้3 ลิตรนะครับ โอเคเราใส่แค่นี้ก่อนนะครับ จริงๆต้องใส่มากกว่านี้ แต่เราต้องเผื่อไว้ด้วยว่ามันจะมีขั้นตอนที่ต้องเติมน้ำเพิ่มนะครับ อันนี้เราก็ใส่กระเทียมสดเลยนะครับ นี่รวบรัดง่ายๆเลยนะครับ กระเทียมสดนะครับ แล้วก็ เราใส่เครื่องเทศนะครับ เครื่องเทศที่ทำก๋วยเตี๋ยวเนื้อธรรมดานี่แหละครับ ที่ขายทั่วไปนี่แหละง่ายๆนะครับ มีอะไรบ้างก็ ผมจำชื่อไม่ได้นะครับ แต่ก็มีซื้อขายได้ทั่วไปนะครับจำได้แต่มีอบเชยนะครับซินนามอนเนี่ยครับแล้วก็ข่าแห้งนะครับ แล้วก็เม็ดผักชีแล้วก็อะไรไม่รู้ ผมใส่2 ซองพอครับ แล้วก็ผมจะเน้นซินนามอนนะฮะผมเพิ่มอบเชยเข้าไปนะครับ อีก2ท่อนแค่นี้ก็เพียงพอแล้วก็ตรงนี้นะครับเป็นโซเดียมนะฮะเกลือนะครับ นี่นะครับ ผมใส่ไปสัก2 ใน 3ก่อนนะครับ แล้วก็ผมก็จะใส่อันนี้เป็นซอสแม็กกี้บวกกับซีอิ๊วขาวนะครับ ใครจะมีสูตรอื่นก็แล้วแต่นะครับ ผมจะใส่ผสมกันเลยนะครับ อันนี้ผมใส่หมดเลยนะครับ ใส่หมดเลยนะครับ ส่วนเกลือกับตรงนั้นผมรอไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ผมก็จะใส่พริกไทยเลยนะครับ ตรงนี้1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเค ง่ายๆนะครับ ไม่ยาก คราวนี้ก็มาดูส่วนอีกเครื่องปรุงอีกส่วนหนึ่งนะครับ พวกจะเป็นผักหรือว่าส่วนเสริมนะครับทำให้น้ำซุปอร่อยขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นหัวไชเท้า ครับ ขาวชั่วนะครับ ไม่ใช่มันสำปะหลังนะ โอเค เราก็จะใส่หัวไชเท้าไปเลยนะครับ ลงในนี้ครับคราวนี้เรายังไม่เปิดไฟนะครับ เราใส่ไปเลยจริงๆเปิดไฟก็ได้แหละแต่ลืมนะครับ โอเค แล้วเรามานี่เลยครับคราวนี้ เนี่ยครับเรามีแครอทด้วยนะฮะเรามีแครอทด้วยนะครับ พวกนี้คือจะทำให้น้ำซุปอร่อยนะครับ ให้หวานหวานธรรมชาตินะครับ หวานนัวนะครับ นี่นะครับแถมยังได้เบต้าแคโรทีน นะครับโอเค อีกอันหนึ่งก็จะเป็น หัวหอมใหญ่นะครับ เนี่ยครับ นะครับเราหั่นโดยที่ไม่ต้องอะไรมากอย่าไปซีเรียสนะครับอย่าไปซีเรียส บางทีสิ่งเหล่านี้มันไม่ได้ทำให้มันลึกมันลึกอยู่ที่กลิ่นนะครับ ทำให้มันง่ายๆครับ แต่อร่อยลึกนะครับทำได้ถ้าเราเข้าใจนะครับ ใส่ลงไปเลยนะครับใส่ลงไปเลยใส่ลงไปเลย เอา หอมใหญ่อีกลูกหนึ่งครับเราใส่หอมใหญ่ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ แต่แปลกนะครับมันจะทำให้มันอร่อยมันจะไม่หอมจนฉุนมันไม่ใช่นะครับนี่ครับใส่ไปเลยนะครับ หั่นไซส์นี้ก็ได้ไม่ต้องซีเรียสครับ เพราะพวกนี้เรา ไม่เน้นสวยครับเราเน้นถึงครับ เราเน้นลึกครับ นะครับ โอเค ครับแล้วคราวนี้ผักชีนะครับ สูตรของผมนี่ผมจะไม่เหมือนคนอื่นนะครับคนอื่นจะบอกว่ารากผักชีแต่ผมทดลองดูแล้วนะครับ แบบนี้ผมโอเคกว่าอร่อยกว่า อย่าไปเชื่อในปาฏิหาริย์ของรากผักชีมากขนาดนั้นครับใส่ทั้งต้นเลยครับนะครับไม่ต้องกลัว เนี่ยครับง่ายๆครับ คราวนี้เราก็จะติดไฟนะครับเราก็จะติดไฟก่อนนะครับ ติดไฟ เนี่ยครับถึงขั้นตอนสำคัญนะครับเราใช้น้ำตาลทรายแดงนะครับ ผมไม่ใช้ซีอิ๊วดำหรือซีอิ๊วหวานอะไรทั้งนั้นนะครับผมทดลองมาแล้วสู้ไม่ได้นะครับ คราวนี้เราต้องใช้การเปลี่ยนสีน้ำให้เข้มข้นเนี่ยเราต้องใส่น้ำตาลทรายแดงใส่เยอะเลยครับประมาณ2ทัพพีได้นะครับประมาณ2ทัพพี นะครับมันจะไม่หวานนะครับมันจะไม่หวานผมลองละนะครับเราจะคั่วน้ำตาลทรายแดงนะครับ ครับเราเริ่มจากจุดไฟนะครับอย่าให้ไฟแรงมากนะครับ พูดง่ายๆก็คือคั่วให้มันไหม้นะครับแต่ไม่ใช่ไหม้จนขมนะครับมันจะขม นะฮะเนี่ยอย่างนี้นะครับ เนี่ยครับเริ่มแล้วครับเริ่มได้ที่ละเห็นไหมฮะเริ่มได้ที่ละอันนี้นะครับเริ่มได้ที่ละเนี่ยครับ ที่การคั่วนะครับคั่วน้ำตาลทรายแดงเริ่มแล้วครับเริ่มได้ที่ละมันจะติดนะครับมันจะติดเริ่มได้ที่ละนะครับแบบนี้ อีกนิดนึงครับอีกนิดนึงอยู่ที่ความชำนาญนะครับคนที่ไม่เคยทำอาจจะไม่ชำนาญ นะได้ที่แล้วครับอันนี้ ได้ที่ละประมาณนี้แหละ เนี่ยครับเติมน้ำไปเลยนะครับ เติมน้ำไปเลยให้ท่วมเลยนะครับนี่แหละที่บอกว่าเราต้องใส่น้ำแค่2 ขวดก่อน โอเคครับ นี่นะครับหลังจากเราเติมน้ำเข้าไปแล้วนะครับคราวนี้กระทะที่เราตั้งไฟไว้นี่เขาเริ่มน้ำเขาเริ่มร้อนนะครับไอ้พวกที่ติดอยู่ตามกระทะเวลามันโดนน้ำมันจะเริ่มละลายนะครับมันจะเริ่มละลายในทัพพีเราเห็นไหมฮะละลายหมดละเราถือว่าใช้ได้แล้ว นะครับ เดี๋ยวคราวนี้เราก็จะไปเติมลงในหม้อหลักหม้อใหญ่นะครับ นี่ครับ นี่นะฮะ นี่เลยครับเราจะต้องมาเติม ลงในนี้เลยครับ ปื๊ดเห็นไหมฮะปริมาณน้ำพอดีเลยครับเห็นไหมฮะ นี่ ตรงนี้จบไปนะครับ นี่แหละครับเรา จะใส่น้ำตาลกรวดเพิ่มนะครับ เมื่อกี้มีน้ำตาลทรายแดงมันก็มีหวานบ้างนะครับแต่มันจะไม่หวานหนักนะครับมันจะหวานน้อยๆอันนี้เราใส่น้ำตาลกรวดเพิ่มแค่นี้เองนะครับไม่เยอะให้มันนัวๆนะครับแล้วพอมันโดนกับพวกหัวไชเท้าแครอทหัวหอมใหญ่อะไรพวกนี้ครับหรือซินนามอนเองเนี่ยมันก็จะเริ่มหวานในลักษณะที่เป็นธรรมชาติของมันเราก็คนให้เข้ากันเห็นไหมฮะน้ำซุปเราก็จะเริ่มแบบสี สวยนะครับแต่การใช้ซีอิ๊วดำหรือซีอิ๊วหวานนะไม่ work ครับไม่อร่อย นะครับบอกเลยไม่ลึก ทำหลอกคนอื่นได้นะครับแต่ ทำขายไม่อร่อยทำกินไม่อร่อยนะครับ คราวนี้นะครับเราใช้ไก่แค่โครงเดียวนะครับหม้อเราเล็กมันไม่เยอะถ้าหม้อใหญ่กว่านี้ก็ใส่สัก 2-3 โครงก็ได้นะครับ ซุปเนื้อมี เขาเรียกว่ามีเทคนิคพิเศษอยู่คือการใส่ไก่เข้าไปด้วยนะครับ ใส่ไก่เข้าไปด้วยนะครับ เดี๋ยวดูนะครับว่าทำไมถึงต้องใส่นะครับ แต่พวกนี้เราจะไม่เอานะครับในขั้นตอนสุดท้ายนะครับ คราวนี้เราจะเป็นการฟิกนะครับให้เนื้อมันนุ่มนะครับ ปกติหลายๆคนก็จะใช้การย่างหรืออาจจะใช้การจี่นะครับบนกระทะแต่ของผมเนี่ยผมทำแบบง่ายๆนะครับแล้วผมก็ลองดูแล้วใช้ได้ก็คือการเผาเลยนะครับ เนี่ยครับผมจะฟิกแบบนี้นะครับ ฟิก นะครับ ฟิกไม่ให้ของเหลวมันออกนะครับคือจี่ในระดับที่สุกข้างนอกระดับหนึ่งเลยนะครับ เนี่ยแล้วมันก็จะหอมนะครับ เนี่ยแบบนี้ครับ นี่เลยนะครับการฟิกนะครับ นี่เป็นวิธีการฟิกนะครับ ฟิกไม่ให้น้ำอร่อยอร่อยน้ำนัวของเนื้อนะครับมันออกนะครับ เนี่ยทำง่ายๆนะครับเผาไปเลยต้องตกใจ นะครับเผาแบบนี้แล้วก็กลับด้านนะครับ คือผมสาธิตให้ดูเฉยๆนะครับจริงๆต้องเผาให้เยอะกว่านี้นะครับต้องเผาให้มากๆไอ้นี่เนื้อนี่ประมาณโลนึงนะครับที่ประมาณกิโลนึง นะครับเนี่ยครับ นี่ นะครับกลิ่นเนื้อนี่เวลาโดนไฟเผาเนี่ยมันจะมีความพิเศษนะครับ นี่นะครับเราต้องเผานะครับเผา นะครับ ตรงไหนที่เรารู้ว่ามันเหมือนเป็นรูน้ำออกเราเผาจี้ไว้เลยนะครับ เวลาเอาจี่เนี่ยมันไม่ครบเหมือนเผาอย่างนี้นะครับ เพราะว่าเนื้อเราก็รู้อยู่แล้วว่ามันไม่ได้เหมือนแผ่นกระดาษนะครับจี่มันก็ไม่เป๊ะอยู่แล้ว โอเคนะครับเดี๋ยวนี้ทำเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับแต่ต้องเผานานกว่านี้ นี่นะครับที่เราเผาเสร็จเราก็นำไปล้างด้วยนะครับล้างเอากลิ่นไหม้ที่เราฟิกเนื้อออกนะครับแล้วคราวนี้เราลงเป็นแผ่นเลยนะครับแผ่นใหญ่ๆนี้ลงเลยนะครับไม่หั่นนะครับ ลงเป็นแผ่นอย่างนี้เลยนะครับให้ปนกับโครงไก่ไปเลยนะครับ แล้วหัวใจหนึ่งที่ทุกคนจะงงนะครับ น้ำต้มเนี่ยนะครับน้ำตุ๋นเนี่ยเห็นไหมฮะเนี่ยครับเริ่มได้ที่ละเห็นไหมฮะ เราให้มันร้อนแค่นี้นะครับแต่ห้ามเดือดนะครับ ห้ามเดือดนะครับ ห้ามเดือดนะครับสูตรนี้ไม่มีใครบอกแต่ผมบอกเอามาเฉลยวันนี้นะครับ เราต้อง เปิดไฟให้เบาๆมากๆนะครับมันถึงจะไม่เดือดนะครับ ดูไฟนะครับผมจะเบาไฟให้ดูนะครับ เนี่ยครับเบาระดับนี้เลยนะครับ นี่เห็นไหมฮะ นะครับเนี่ยเบาระดับนี้เลยนะครับ โอเคเนี่ยครับ จะอธิบายต่อนะครับ ว่าทำไมถึงห้ามเดือดนะครับแล้วห้ามเดือดเนี่ยเราจะต้องนานเท่าไหร่โดยปกติคนทั่วๆไปก็จะเอาส้อมหรือเอาตะเกียบจิ้มเข้าไปในเนื้อนะครับว่า ถึงเนื้อกลางแล้ว ความร้อนเข้าไปถึงเนื้อกลาง เนื้อเนี่ยที่ปลายตะเกียบเนี่ยร้อนแค่ไหนนะครับถ้ามันร้อนไปมากก็แสดงว่ามันถึงเนื้อด้านในเราก็พอแต่ผมว่าวิธีนั้นมัน ค่อนข้างที่จะ เดายากมากแล้วก็อาจจะมีนัยสำคัญต่อการ ทำในขั้นตอนถัดไปงงๆนิดนึง ผมก็เลยกล่าวเลยครับว่าประมาณสัก1 ชั่วโมงหรือ45 นาทีประมาณนี้ครับเราก็มาดูอีกทีแล้วก็จะได้ไปขัดขั้นตอนถัดไปได้โดยที่ไม่ต้องเทสข้างในเนื้อก็ได้นะครับไม่ได้สำคัญขนาดนั้นนะครับโอเค นี่นะครับ หลังจากที่เราต้มแบบ ปริ่มๆจะเดือดนะครับไม่เดือดนะครับปริ่มๆจะเดือดมาประมาณชั่วโมงเศษๆนะครับ เราได้แบบนี้แล้วคราวนี้เราจะกรองนะครับเราจะกรองเอาแต่น้ำนะครับเราจะกรองเอาแต่น้ำ โดยที่ เราจะตักเอา3ชั้นนะครับเนี่ย3ชั้นที่เรารวนเห็นไหมฮะ3ชั้นที่เรารวนเราจะตักออกนะครับ เราตัก3ชั้นนี้ออกมานี่นะครับ นะครับ แล้วเราก็จะ ตักเอาโครงไก่ออกเหมือนกันนะครับ โอเคจริงๆโครงไก่เอาไว้ต้มต่อได้นะครับต้มต่อได้เดี๋ยวนะครับ แล้วก็เราก็จะตักนะครับ ตักเอาพวกเครื่องเทศพวกต่างๆนี่ออกนะครับ จริงๆเนี่ยเอาจะให้ชัวร์เนี่ยเรา ตักโครงไก่ออกดีกว่านะครับมันจะง่ายกว่าในการ manage ของพวกนี้นะครับเอาไว้เนื้อก็อยู่ส่วนเนื้อนะครับ โครงไก่นี่เราต้มไปเรื่อยๆให้เปื่อยเลยนะครับ นี่นะครับตักเอาออกนะครับ ครับ นี่ครับ เห็นไหมฮะพวกนี้เราไม่เอานะครับจริงๆเป็นประโยชน์นะครับเราไม่เอา ครับตัดออกให้หมดนะครับ นี่ ครับ เดี๋ยวนะครับเราจะตัดกากนี้ออก ครับอันนี้คือตัดกากหยาบออกนะครับนี่เห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะเอาออกให้หมดเลยนะครับ ปกติคนทำก็อาจจะบอกไม่เอาออกแต่พอต้มไปนานๆมันจะเริ่มฉุนนะครับ นี่ครับการฉุนเอาออก ไขมันเดี๋ยวเราค่อยเอาออกนะครับเราตุ๋นต่อแล้วเอาออกทีหลังก็ได้นะครับไขมันไม่เป็นไร นะครับจากนี้เราที่กรองหยาบไปแล้วคราวนี้เราจะมากรองละเอียดนะครับ กรองละเอียดได้เลยนะครับจริงๆกรองหยาบก็พอนะครับแต่ผมว่ากรองละเอียดมันก็สวยดี เนี่ยครับ นี่ครับเรากรองเอาน้ำเนี่ยเราเอาหมดทั้งหมดนะครับ เห็นไหมฮะ โอเค น้ำเยอะนะครับ เราใส่นี่เพิ่มนะครับ เนี่ยครับ ลองใส่นี่อีกนะครับ เห็นไหมฮะกากดำๆเนี่ยพวกเครื่องเทศเนี่ยมันจะฉุนนะครับ เนี่ยครับเราไม่เอานะครับแบบนี้ นะครับนี่ ครับ เติมน้ำเข้าไปนะครับ อันนี้ใส่ได้นะครับตรงนี้ไอ้ฝุ่นเนี่ยไม่เป็นไร ไม่เป็นไรนะครับอาจจะเป็นหัวเชื้อที่ดีนะครับ ตรงนี้อีกนะครับ นะครับคราวนี้เราจะ เอาเนื้อสามชั้นมาอย่างนี้นะครับเราจะหั่นเป็นชิ้นนะครับคราวนี้เราจะหั่นเป็นชิ้นนะครับ นี่ครับเนี่ยเราจะหั่นเป็นชิ้นอย่างนี้เป็นลูกเต๋านะครับเราจะหั่นเป็นลูกเต๋า นะครับ เนี่ยเราจะหั่นเป็นลูกเต๋านะครับ เห็นไหมฮะ เนื้อข้างในนี่อย่างฉ่ำเลยนะครับเห็นไหมฮะ เดี๋ยวผมจะให้ดูข้างในนะครับผมจะให้ดูข้างในเห็นไหมฮะ เนี่ยฉ่ำๆอย่างนี้เลยนะครับนี่คือเริ่มได้ที่นะครับเริ่มได้ที่ฉ่ำๆเลยนะครับ แต่น่ากินมากนะครับนี่หั่นลูกเต๋านะครับ โอเคเดี๋ยวจะหั่นให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ นี่ครับเราหั่นลูกเต๋าไซส์ นะครับนี่ครับ นี่ไว้นะครับ เนี่ยดูนะครับ ดูนะครับเนี่ยเนื้อเห็นไหมฮะอย่างนุ่มเลยนะครับแต่นี่ยังไม่จบนะครับยังไม่จบเนี่ยครับคือลักษณะของสามชั้นคุณภาพนะครับ ครับนี่ครับนะฮะ เห็นเป็นลูกเต๋าแบบนี้เห็นไหมฮะ เนี่ยครับแบบนี้ ดูครับนี่เห็นไหมฮะ นี่ครับ นี่โครงไก่เราใส่เหมือนเดิมนะครับต้มให้เปื่อยเลยนะครับโครงไก่ต้มให้เปื่อยเหมือนเดิมเลยไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็นี่เป็นหน้าตาของสามชั้นเนื้อนะครับที่ เราจะใส่กลับเข้าไปเราเอามาหั่นนะครับหลังจากที่เราต้มเป็นแผ่นแล้วนะครับ เนี่ยครับ คราวนี้เราจะต้มให้เดือดเบาๆนะครับ ต้มให้เดือด ไม่ใช่ไม่เดือดนะครับต้มให้เดือดเบาๆนะครับอันนี้เราจะเริ่ม ตัดไขมันออกนะครับตักไขมันที่ผิวหน้านี่ออกนะครับเนี่ยอย่างนี้นะครับ อย่างนี้ทางนี้ทางนี้ เนี่ยครับเราตักไขมันตักไปเรื่อยๆนะครับตักเท่าที่เราตักได้นะครับ เนี่ยครับประมาณนี้นะครับ เราอาจจะไม่สามารถตักได้หมดนะครับแล้วดูครับตอนนี้เป็นอย่างนี้ นะครับตอนนี้เป็นอย่างนี้ละเห็นไหมฮะเนื้อตุ๋นเห็นไหมฮะเนื้อมัน เนี่ยครับเนี่ยเห็นไหมฮะ โอเค นะครับคราวนี้เราจะตุ๋นให้เดือดนะครับ นี่นะครับจากที่จำได้ใช่ไหมฮะเนี่ยคือเราใส่เพิ่มครับความเค็มยังไม่พอ ครับเราใส่เพิ่มครับ เราช่วงเคี่ยวน้ำไปอีกสัก2 ชั่วโมงเนี่ยเรามาดูอีกทีนะครับ ให้เปื่อยๆเลยนะครับ โอเคคนมากไม่ได้ครับตอนนี้คนได้ครับก็ยังไม่เปื่อยมากถ้าเปื่อยมากๆนี่คนนี่เนื้อแตกหมดเลยครับ นี่นะครับ นี่นะครับหลังจากที่เรา ตุ๋นมาต่อเนื่องมาอีก2 ชั่วโมงนะครับ เนี่ยครับ เปื่อยในระดับหนึ่งเลยนะครับ เปื่อยในระดับที่โอเคเลยนะครับเห็นไหมฮะ เนี่ยครับ เปื่อยในระดับที่โอเคเลยสวยๆเลยเห็นไหมฮะ เปื่อยเลย เห็นไหมฮะเยี่ยม เอาละคราวนี้เดี๋ยวเราจะเทสนะครับ นี่นะครับเราจะลองทำกินแล้วนะครับคราวนี้เราน้ำเดือดละเราลวกผักบุ้งก่อนนะครับ แล้วในถ้วยนี้นะครับก็จะมี ใบโหระพานะครับมีใบขึ้นช่ายนะครับแล้วก็กระเทียมเจียว ครับคราวนี้เราก็จะ ใส่ผักบุ้งลงไปเลยนะครับ โอเค นี่นะครับนี่นะครับ โอเค นี่ครับ เราไม่เน้น เท่าไหร่นะครับแป้งนะครับเพราะมื้อเย็นนะครับ เนี่ยครับได้ละ ตรงนี้ โอเค นี่ครับคือเรา ไม่ซีเรียสครับเราทำที่บ้านเราใส่ลูกชิ้นได้เลยนะครับ แล้วก็ดูเนื้อครับดูเนื้อสวยๆเห็นไหมฮะสวยๆเลยนะครับ เนี่ยครับดูครับดูครับ สวยๆเปื่อยๆเลยครับ เนี่ยครับอีกชิ้นหนึ่งเนาะ เนี่ยครับดูครับเปื่อยๆครับเปื่อยๆเลยนะครับ แล้วดูสีน้ำซุปคันนี้โอ้โหนะครับ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวค่อยวางลงแล้วค่อยดูภาพเต็มกันนะครับเดี๋ยวตักน้ำซุปก่อนนะครับ ตักน้ำซุปก่อน มาลองดูนะครับ
ทุกอย่างก็เมนูนี้ก็เสร็จไปแล้วนะครับสำหรับเนื้อตุ๋นนะครับ3ชั้นตุ๋นนะครับ เมนูนี้เราสามารถที่จะ ทำเป็นเกาเหลาก็ได้นะครับทานข้าวเปล่าก็ได้อร่อยมากนะครับจะทำเป็นก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กเส้นใหญ่บะหมี่ได้หมดเลยนะครับ ก็ เคสนี้ก็ขอขอบคุณ ทุกๆท่านนะครับที่เข้ามาเยี่ยมชม นะครับสำหรับ เมนู เนื้อตุ๋น ที่สุดแสนจะอร่อยขอบคุณมากครับ